สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้นะคะมันอาจจะมีแนวทางนะคะ <laughs> มาฝากเพื่อนๆก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูล แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีนะคะ เลขดังรีบหาซื้อนะคะลอตเตอรี่ไว้เลยเกี่ยวกับนะคะ วันพระราชสมทบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นเลขมงคล ตอนนี้เลขมงคลเยอะนะคะ เยอะมากใครนะคะที่มองหาเลขเด็ดอยู่แล้วก็ยังเป็นคงเป็นเลขมงคลที่หลายท่านนะคะ ได้ติดตามอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมนะคะนำไปลุ้นโชคกัน มาเริ่มกันนะคะ ซึ่งวันนี้จ๋ามีแนวทางตัวเลขมาฝากนะคะ มันก็จะมีไม่เยอะนะคะ แต่ว่าแนวทางดีนะคะ รวมถึงเลขฝันด้วย ใครที่ได้บอกว่าใครที่มีแบบเด็ดๆนะคะ เกี่ยวกับนายกของเราบิ๊กตู่นะคะ วันนี้มีเด็ดมาฝากนะคะ อีกอย่างนะคะ ใครที่บอกนะคะว่า อ่าวันนี้นะคะ จ๋ามีแนวทางแบบ ที่จะไปจับลอตเตอรี่อ่ะเออมีมาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจ๋าคิดว่าตัวไหนมาแน่นะคะอ่ะสำหรับนะคะวันนี้เลขที่เกี่ยวข้องกับ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือพระพันปีหลวงของเรานะคะ อของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝากนะคะ นั่นก็คือตัวเลขที่เป็นเลขมงคลนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง แปด แปดนะคะ อันเนี้ยสองตัวสามตัวก็จะมีนะคะหก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สองนะคะหก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง หก แปด แปด แล้วก็แปด แปด แปดนะคะ อันเนี้ยนะคะจะเป็นเลขมงคลที่เกี่ยวกับพระพันปีหลวงของเราอ่ะใครที่ เขาเรียกว่า ถามหาเออใครที่ถามหาอยู่นะคะ ว่ามีเลขเด็ดตัวไหนบ้างจ๋าจัดให้แล้วนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นชุดเด็ดนะคะ อันเนี้ยงวดที่แล้วนะคะให้มาแบบเต็มๆเลยจะเป็นชุดล่างเนาะสามตัวงวดที่แล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะสามตัวให้มานะคะหก สอง เจ็ดนะคะหก สอง เจ็ด สองตัวห้า สามนะคะ ชุดนี้นะคะงวดที่แล้วก็ให้มานะคะ ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าเด็ดนะคะ เด็ดเหมือนกันนะคะสามตัวก็ผิดแค่เจ็ดกับแปดเนาะสองตัวเข้าเต็มๆนะคะ นั่นก็คือห้า สามนะคะ ต่อมานะคะให้มานะคะต่องวดเลย วันนี้นะคะจัดให้มาเอ่อปากกา ปากกาค่อนข้างที่จะจางนะคะ เพราะว่าอันนี้จ๋าก็ไม่รู้เนาะว่าจริงปลอมแค่ไหนอันเนี้ยก็ต้องรอลุ้นนะคะ ให้มานะคะวันนี้ให้มาหนึ่ง แปด สามกับเจ็ด ศูนย์นะคะหนึ่ง แปด สามกับเจ็ด ศูนย์เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆดูแล้วก็แคปไว้นะคะแคปไว้เอาไว้ไปลุ้นโชคเนาะต่อมานะคะที่จ๋าบอกว่า ใครที่อยากได้เลขเกี่ยวกับ นายกของเรานะคะวันนี้ มีเด็ดเลยนะคะก็คือว่ามีอยู่หนึ่งท่านนะคะเพื่อนท่านหนึ่งเนาะในกลุ่มเนาะได้บอกเอาไว้นะคะฝัน ฝันนะคะว่านายกรัฐมนตรีมาที่บ้านนะคะโดยมีรถนำขบวนอะมาเยอะแยะเลยนะคะมานำด้วยหลายคันนะคะ ที่บ้านเลขที่นะคะเจ็ดสิบแปดนะคะบ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดอันนี้คือเป็นความฝันของสาวท่านนี้เนาะว่า นายกเออนายกนะคะมาที่บ้านโดยมีนำขบวนมาเยอะแยะมากมายนะคะอันเนี้ย ก็ค่อนข้างที่ ถือว่าค่อนข้างฝันที่จะโอเคนะคะโอเคมากนะคะ ก็เลยเออเอามาฝากเพื่อนๆไว้เผื่อเพื่อนๆจะนำไปลุ้นกันนะคะส่วนเลขนี้นะคะสำหรับชุดนี้เนาะให้มาในวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะคะสิบแปดกรกฎาคมเนาะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นชุดหวยรัฐบาลไทยหวยไทยของเราเนาะก็ตัวเลขที่เขาให้มานะคะในงวดเนี้ย จะมีชุดสามตัวสองตัวนะคะ จะเป็นชุดของหลวงพ่อให้มานะคะจัดให้มานะคะก็จะมีศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะสามหนึ่งเจ็ด สามแปดสี่นะคะชุดสองตัวบนนะคะก็จะมีหนึ่งเจ็ดกับแปดสี่ หนึ่งเจ็ดกับแปดสี่แต่เราเน้นนะเน้นหนึ่งเจ็ดนะคะชุดของหลวงพ่อให้มาเนาะต่อมานะคะชุดสองตัวล่างเนาะก็จะมีสองสี่ ห้าสี่แล้วก็หกสี่เน้นห้าสี่นะคะอันนี้จะเน้นห้าสี่เนาะ เพราะว่า มีอีกหนึ่งข้อมูลนะคะที่จะบอกว่า เลขชุดนี้นะคะให้มาทุกงวดนะไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าจ๋าก็ฝากเพื่อนๆไว้เพราะว่าอ่า บางครั้งเราตามแค่เจ้าเดียวอ่ะอ่าบางทีอาจจะเข้าเต็มๆเลยอันนี้เพื่อนๆก็อาจจะพลาดนะคะถ้าหากเพื่อนๆอ่าเขาเรียกว่าอะไรมองข้ามไปหนึ่งหนึ่งงวดอะแค่นั้นนะคะ เหมือนกับเหมือนแกล้งเรา ไม่รู้เพราะจ๊ะจ๋าก็เหมือนเนาะเหมือนเขาจะแกล้งเราไงไม่รู้เนาะอ่ะสำหรับนะคะเลขชุดนี้เนาะเหมือนมีมากระซิบข้างหูอีกแล้วนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะทำบุญอธิษฐานนะคะให้เจ้าที่เจ้าทางศาลตายายนะคะพ่อบุญด้วยอ่ะอันนี้นะคะ อืมเขาก็ให้มานะคะให้มาทุกงวดนะคะอ่าก็อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะตามไหมหรือเราจะซื้อต่อไหมอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยวันนี้ถือโอกาสยามดีนะคะ <laughs> ยามดีเนาะไม่ใช่ยามดียามดีนะคะเอามาฝากนะคะสำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ